ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งมีนาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ดับสิบล่าง แบบสองตัวท่านผู้ชม เบ่งปันดับศูนย์ เบ่งปันดับหนึ่ง ดับศูนย์ดับหนึ่งนะ เบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณา ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันดับศูนย์หนึ่งนะศูนย์แล้วกันหนึ่ง ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ ร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วยแบบห้าตัวออกคม หลักร้อยศูนย์สองสามสี่หก หลักสิบเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสอง หลักหน่วยศูนย์สองสามสี่หกนะร้อยสิบหน่วย ซึ่งอดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะ มีผ่านมีหลุดบ้างท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันหลักละห้าตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้แบ่งปันวิ่งล่างสองตัวห้าสูตร สองตัวห้าสูตรนะ ซึ่งแนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แต่ก็มี บางสูตรก็หลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันห้าสาม แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์สาม แปดเก้านะ ห้าสามแปดหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์สามแปดเก้าเนาะ แบ่งปันห้าสูตรเป็นแนวทาง วิ่งสิบหน่วยล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆข้อมูล ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ Maythaku เบ่งปันแนวทางหลักร้อยบน ก็แบ่งปันหนึ่งสามห้าเก้าดับหก ชุดหนึ่ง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 สี่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองสี่ สามห้าหกห้าแปดสองห้าเก้าสองหนึ่งห้าเจ็ดนะ คู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่สองหนึ่งสองสี่ห้าหกแปดสองเก้าสองห้าเจ็ด Maythaku เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ Maythaku แบ่งปันชุดล่าง สองหนึ่ง สองสี่หกสี่เจ็ดสาม รองสองสามหกสามหกห้าหกเจ็ดนะ Maythaku เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ แบ่งปันวิ่งล่าง ตัวเดียว แบ่งปันอดีต อดีตก็ผ่าน หนึ่งห้า สองห้าศูนย์ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสองตัวเดียวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ Panpan แนวทางวิ่งสิบหน่วย สิบหน่วยล่างแบบสามตัว ห้าเจ็ดแปดนะแบ่งปันห้า เจ็ดแล้วก็แปดนะแบ่งปันสามตัว แบ่งปันสามตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วเจ็ดเก้าศูนย์นะเจ็ดเก้าศูนย์ผ่านศูนย์ ต่อไปครับผมใบนี้ ชุมแพ สูตร สูตร สามตัว ก็อดีตก็สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน สามห้าศูนย์ ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์ ศูนย์สาม การสองศูนย์ห้าและก็ศูนย์สี่ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับผมใบนี้ สองตัวล่าง สามเจ็ด สี่เจ็ดห้าเจ็ดนะเลขคำนวณเนาะ ก็อดีตผ่านสองหนึ่งห้าหนึ่ง สองสามห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ แนวทางใหม่นี้สามสี่ห้าจับคู่กับเจ็ดนะท่านผู้ชม จับคู่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดกลับตัวด้วย ต่อไป ใบนี้ก็ เบ่งปันวิ่งบูนนะบางครั้งก็หลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมหนึ่งเก้านะหนึ่งเก้า แนวทางที่แล้วก็ผ่าน ผ่านฮะผ่านสามนะห้าสามผ่านสาม แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งไปหนึ่งเก้า ต่อไปครับผมชุดเดียวสองตัวล่าง เจ็ดสอง นะ เจ็ดสอง ชุดเดียวนะ ล่าง คู่ล่าง ขอบคุณอย่างมากจริงๆข้อมูล X min X นะ X min S นะเจ้าของแนวทาง ต่อไป เด่นบนล่างแบบสี่ตัวนะ คม หนึ่งหกเจ็ดแปด หนึ่งหกเจ็ดแปดนะเด่นบนล่างแบบสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันคู่สองตัวล่าง ก็อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันสองคู่นะสองคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะ ต่อไปครับผมใบนี้เพนเพน ก็แบ่งปันรวมคู่สองตัว ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ห้าสองเจ็ดสองแปดสองนะ แบ่งปันหกชุด แบ่งปันหกชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง สุดที่หนึ่งนะที่สอง ที่สาม สามสุดรวมคู่สองตัว สองตัวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ออกคุม วิ่ง ร้อยสิบหน่วยแบบสี่ตัว ท่านผู้ชม ซึ่งอดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางล่างออกคม หก เจ็ด แปด เก้านะหก เจ็ด แปด เก้าอดีตผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหก เจ็ด แปด เก้านะ สี่ตัวนะ แบ่งปันสี่ตัวให้ พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งตัวเดียวบนล่างออกคมอีกแล้วอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับ สามนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ออโคมแบบสามตัวท่านผู้ชม ท่านออโคมก็แบ่งปัน แนวทางเด่นบนล่างแบบสามตัวอีกหนึ่งใบห้าแปดเก้า ห้าแปดเก้านะ สามตัว โคมนะท่านโคมเจ้าของแนวทาง เด่นบนล่าง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม